สวัสดีค่ะน้านิก
ค่ะกราบสวัสดีค่ะนานิค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันกับน้านิกเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าน้านิกเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของเพิ่นสิฝันจั่งใดเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านก็มารับชมรับฟังนำกันเนาะฝันว่าจั่งใดน้านิกรอบนี้
ฝันว่าอุ้ยเดินไปไหนไม่รู้ทีนี้เดินเดินเดินไป เดินไป ทีนี้ฝันเห็นห่วยฝันเห็นเออผู้ชายไหมสูง สูงนะร้อยเจ็ดสิบนี่แหละมันกะไม่ถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าสูงแฮง
ใช่ สูง ทีนี้เดินไปเดินไป ไปเห็นเพิ่นเพิ่นก็เลยนั่ง นั่งถามว่าเราจะไปไหนวะเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าโอ๊ยหนูก็ไม่รู้หนูจะไปไหนนะนัววะเงี้ยที่นี่เพิ่นถามว่า เอาถ้าไม่ได้ไปไหนมาช่วยกันทำความสะอาดตรงนี้ปะไรวะทำความสะอาดป่า
ทำความสะอาดป่า
เออทำความสะอาดป่า
อืม ป่านี่คือจัง
ป่า ป่ารกเนี่ยพอถากไปถากมาเตียนไปเตียนมา เอามาชวนเราสร้างศาลาวัดแม่
อืม
เอาสร้างศาลาวัดแม่ว่ะเอาจะสร้างยังไงไม่มีอะไรสร้างว่ะ
ค่ะ
ไม้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแม่
ค่ะ
ชวนเราสร้างศาลาเฉยแล้วนี่เองก็เลยบอกว่าจะสร้างเฮ็ดหยังศาลาไม่มีอะไรให้ทำไม้มือมืออิฐเอิดไม่มีจะให้สร้างศาลาว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยก็เลยพูดว่าเอาเอาอย่างงี้ไหมถ้าไม่มีอิฐไม้พวกอะไรนะ
ค่ะ
เอาอย่างงี้เอาแบบเพิ่นเพิ่นเอาทรายมาลงแม่เอาทรายมาลงก่อนดิ
ค่ะ
เอามึงมึงนั่งก่อทรายไว้เด้อเอา
ให้นั่งกอทรายไว้
เออ
เพิ่นบอกนะนิกนี่
เออนั่งก่อทรายไว้
อืม
นั่งก่อทรายไว้เด้อเออไอ้มันสูงสูง
ก็ ก็ให้ขึ้นสูงสูง
เออนั่งก่อทรายเด้อให้มันแบบให้มันขึ้นสูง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 ขึ้นอ่ะ
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นตัวอย่างให้เบิ่งบ่
เป็นเพิ่นกาเพิ่นเพิ่นวาดวาดให้เลย วาดให้ดู
เพิ่นวาด เพิ่นวาดวาดเป็นแนวใด
วาดแบบเป็นเหมือนเอนั่นนะเหมือนเอ ที่เขาก่อเจดีย์อะน่ะ
โอ
ก่อเจดีย์ขึ้น้ไปอะนะ
ก่อก่อเป็นเจดีย์
เออ ก่อเป็นเป็นเจดีย์ขึ้นไปแล้วก็เปิ้นก็วาดวาดแบบว่า เอ้าวาดได้เป็นหน้าต่างออกมา เป็นประตูออกมาเนี่ย ให้แบบ ให้ให้แบบว่าเหมือนกับคนเข้าไปได้อะน่ะ
อืม
อืมค่ะ
แต่ว่าเอาทรายเฮ็ด
เออ
บ่มีปูนแม่นบ่
ไม่มีปูนด้วยแต่พระเจ้าบอกว่าก่อทรายขึ้นไปเยอะๆสูงๆขึ้นไป
ค่ะนั้นในความฝันน่ะนี่เฮ็ดได้บ่
นะ
เฮ็ดได้บ่ในความฝัน
ก็ได้เนาะเฮ็ดเอาดินเนี่ยเอาทรายลงมาทำขึ้นทำขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เขาจะเป็นประตูเป็นหน้าต่างเป็นอะไรเรียบร้อยหมด
ค่ะ
เหมือนเรานั่งเล่นกองทรายนั่นน้ะ
โอ ค่ะ เหมือนนั่งเล่นกองทรายก่อปราสาททรายนี่ล่ะ
ค่ะ
เออนั่นแหละ
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นขนาดใหญ่แค่นั้นอ๋อ
เอา เออ มันแค่ทำให้เรามันเป็นขนาดใหญ่เฉยๆแล้ว
ค่ะ โอ้
ค่ะ
ทีนี้ในความฝันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในความฝันว่าพระอาทิตย์โอ้สวยงามมากเลยไหม
พระอาทิตย์ขึ้น
เออ
อืม
สวย แบบว่าแดดส่องมา มันแดดส่องมานี่ มันไม่ได้เหมือนสีขาวๆเหมือนบ้านเราดิ
ค่ะ
มันเป็นนวล
เป็นคือหมอกนี่บ่
เออ เป็นน้ำมวล เป็นน้ำหมวกเนี่ย มวลหมอกไป
ค่ะ
แต่ในความฝันสร้างเสร็จแล้วมีคนมาหลายคนเลยไหม
เข้าในปราสาททรายน่ะ
<laughs> งงเลย
อ๋อ
ค่ะ
มีคนเข้ามาในปราสาททราย
หลายเลย
หลายหมดเลย
จักมาแต่ไส
เออพอสร้างเสร็จมันมายังไงวะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เข้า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 
เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเล่นชมอยู่ในหั้น
เออ เข้าไปเลยว่าไปชมไปเล่นอยู่นั่นเอ้า
ค่ะ
<laughs> อยากเล่นก็เล่นไปไปแหละ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ในความฝันว่าหรือรอยเจ็ดสิบเนี่ยมา ก็มาถามเนาะ
ค่ะ
ทำได้ไหมล่ะ ก็บอกว่าเบิ่งดู โอ้ทำได้นี่หว่า <laughs>
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วทีนี้ในความฝันน่ะ เพิ่นบอกว่า เอ้า กูให้ ให้เงินให้ทองมึงกลับไปเด้อแต่เป็นทราย
ให้เป็นทราย
เออ ให้เงินให้ทองเด้อนี่เอาใส่ถุงให้ ใส่ถุงให้
ค่ะ
เอาทรายใส่ถุงให้นี่แหละ ก็บอกว่าเป็นเงินเป็นทองเด้ออะเอาเมียกลับ
ค่ะ
อื
นั่นนี่ก็เอาบ่
เอามาเนี่ย ถือมา
อืมซื้อมา
เออในก็ในความฝันว่า ยื่นมือไปถือแล้ว
เออ ก็เป็นทรายคือเก่า
เออ
อืม
ก็เป็นทรายอะ
ค่ะ
หนัก ตึงๆเลย เอ้าทำไมเขาบอกว่า เอ้า กูให้เงินให้ทองมึงเด้อ
ค่ะ
แต่เป็นทราย
แต่ว่าเป็นดินทราย
เออ
โอ้ ค่ะ
ตอนเอาให้ก็เป็นดินทรายไหม
ใช่ ตอนให้ให้อะมันอยู่ในถุงอะก็มันก็ดินทรายน่ะ
ค่ะ
เพิ่นฮะ
เพิ่นก็เลยยื่นให้เราอ่ะนี่เด้อกูให้เงินให้ทองมึงเด้อเนี่ย
ค่ะ เพิ่นหันหันหันเอิ้นว่าเงิน
เงินทอง
ค่ะ
แต่เพิ่นเรียกว่าเงินเนาะ
อืม เงิน
ค่ะ
เงินทอง
ค่ะทราย แต่ว่าให้ให้นั่นนี่ตีนั่นสิตีเป็นตัวใดล่ะบัดนี้
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ทรายก็ทรายแปดไป
ทรายแตก
เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ นี่เอามาแต่ไสน้านิก
ศูนย์ก็ก่อทรายไป
โอ้
ศูนย์ก่อทราย
สามตัว เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์
อืม
ค่ะก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะก็ได้ยินข่าวว่านั้นนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะก็เลยนำมาหอดทงไห้ทงนาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มาเอาฝันของนันนี่ค่ะ
ก็
แต่ว่าเพิ่นตีตัวเลขเพิ่นก็ตีบ่คือหมู่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็เข้าเลขของเพิ่นค่ะเข้าทุกรอบค่ะ
ค่ะ เข้าทุกรอบเนาะ
แต่ว่างวดนี้นันนี่เพิ่นก็ตีให้แล้วค่ะ
แปดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
แปดเจ็ดศูนย์
ตัดเลนก็ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด
ใช่
แปดเจ็ด เจ็ดแปด จั่งซี้ล่ะเนาะ
จ้ะ
แล้วแต่เพิ่นมักเนาะ
ใช่
ค่ะ เจเจดีนี่นั่นนี่สิตีเอาบ่แบบว่าเฮาเอาทรายก่อขึ้นเป็นเจดี
ก่อขึ้นไปก็
นั่นนะ
เจดีย์ก็ต้องเป็น เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อืม
ค่ะ เจดีนะนั่นนี่เพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขออกมาให้แล้วเนาะค่ะเจ็ดห้าเนาะนั่นนี่
ค่ะ ค่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิมักเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ไปเป็นแนวทางความฝันของนันนิกเพิ่นก็เลขของเพิ่นก็ถือว่าเข้าทุกงวดเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ดนดนๆเว้นงวดค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ฝันว่าได้ก่อเจดีย์ค่ะ เรื่องราวความฝันของนันนิกมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปรับชมรับฟังเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สรุปตัวเลขของนานิกเนาะค่ะ ตัวเลขของนานิกค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ก่อเจดีย์ค่ะ เลขของเพิ่นตีออกมาค่ะแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าค่ะ เลขของนานิกเนาะค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านน้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุกๆหมานๆลำลำเรื่อยๆหิ่งหิ่งปังปังๆกับตัวเลขของนานิกน้อค่ะ สวัสดีค่ะ